เฮ้ยเฮ้ยก็มีไม่ใช่เหรอ ขี้โม้นี่หว่า
เราไม่มีแล้วจริงๆนะ อันนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้ว จะไม่มีแล้วก็ เราไหว้ล่ะอย่าเอาไปเลยนะ ขอเถอะนะ เราไม่มีจะกินแล้ว เรายอมทำทุกอย่างเลย อย่าเอาเงินเราไปเลยนะ
ก็ได้ แต่ขออะไรบางอย่างไปแทนแล้วกันนะ
อะ อะไรเหรอ
ขอกระเป๋าตังค์นี่ไปแล้วกันนะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาไว้เจอกันใหม่วันจันทร์ละกันนะ
อย่านะ ขอละ
โคตรตั้งตารอเลยอยากให้ถึงก็เนี่ย
เดี๋ยว ขอละ เดี๋ยว
วันนี้มีอะไรกินบ้างพ่อ แวน อะไรเหรอ
ว่าเรา
ล้มละลายแล้ว พ่อขอโทษ พ่อผิดไปแล้ว พ่อผิดไปแล้ว พ่อผิดไปแล้ว
ผิดอีกแล้ว พ่อผิดไปแล้ว พ่อผิดไปแล้ว
เราไม่มีละ บ้านเราล้มละลายแล้ว อีกไม่นานก็คงได้ออกจากโรงเรียนละ ไม่มีเลยที่จะให้พวกนายเอาไปหรอก ไม่ นายยังมีอยู่ จะไปมีได้ยังไง ก็เราเปิดดูดิ
เฮ้ย มันคือ
ก็น้ำพักน้ำแรงของนายยังไงล่ะ ทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเราเอาจากนายไป พวกเรา
ได้เอาไปลงทุน
ในหุ้น
พันธบัตร
ทองคำ
น้ำมัน
กองทุน
อสังหาริมทรัพย์
แล้วก็ เอส เอ็ม อี และนั่นก็คือ
ผลตอบแทนของนายไงล่ะ
ของนายยังไงล่ะ เพราะงั้นหลังจากนี้ก็มีแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นก็ระวังตัวไว้ให้ดี เพราะเราอาจได้เจอกันอีก
ไปกันเถอะพวกเรา
เออ
หวังว่าจะไม่ได้